ในภาวะปัจจุบันนี้ผมว่าเงินนี้มีคุณค่ามากนะครับ มีคุณค่ามากนะครับ แทนที่จะปฏิบัติตามกติกาตามกฎระเบียบนะครับตามกฎหมายที่ทางรัฐบาลและทางจังหวัดได้ออกคำสั่งมานะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจอย่างยกตัวอย่างเมื่อคืนนี้นะครับเหล้าของกลางนะครับเป็นเหล้าขาวสุราขาว 40 ดีกรีนะครับจริงๆแล้วราคาก็คงจะไม่กี่บาทนะครับ
ประมาณ 120 ครับ
ครับประมาณ 120 บาท แต่ปรากฏว่าศาลท่านลงนะครับศาลท่านพิพากษานะครับปรับคนละ 10,000 บาท มีอยู่ 4 คนนะครับ เท่ากับว่าสุราขาวขวดเดียวนะครับ มีมูลค่าตั้ง 40,000 บาทนะครับ 40,000 บาทนะครับ ผมคิดว่าเป็นเงินจำนวนมากทีเดียวเกือบครึ่งแสนนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ
ครับ
ให้ปฏิบัตินะครับ ให้ปฏิบัติตามที่รัฐบาลนะครับ ตามที่ทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ได้ออกมาตรการเพื่อทางนี้เพื่อส่วนรวมนะครับ ป้องกันการแพร่เชื้อนั่นเองนะครับผมครับ